หมงจ้า channel สวัสดีครับท่านผู้ชมครับในคลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปทำความรู้จักกับหนึ่งในสี่สัตว์ปีศาจในตำนานจีนซึ่งถูกเทพเจ้าทำการเนรเทศออกจากสวรรค์และยังเป็นปรปักษ์กับสัตว์เทพทั้งสี่ของจีนอันได้แก่หงส์ไฟ มังกร เสือขาว และก็เต่าดำอีกด้วยนะครับ เอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาฟังกันเลยดีกว่า เถาอู้ สัตว์ปีศาจแห่งความโง่เขลา ในตำราซานไห่จิงบันทึกโบราณของจีนได้กล่าวถึง เถาอู้เอาไว้ว่ามันเป็นสัตว์ปีศาจที่มีใบหน้าเป็นคน มีเท้าเหมือนเสือ มีฟันเหมือนหมู มีหางยาวมากกว่า สามร้อยสิบห้า เมตร และยังมีขนที่ยาวถึง สอง เมตรเลยทีเดียว เชื่อกันว่าเถาอู้อาศัยอยู่ทางทิศตะวันตกของจีน ในวัฒนธรรมจีนนั้นคำว่าเถาอู้มักจะใช้เรียกผู้ชายที่ดื้อรั้น ตามตำราจั่วจ้วนได้บันทึกเอาไว้ว่า เถาอู้นั้นเป็นบุตรของจวนซีหนึ่งในจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่สมัยจีนโบราณ เถาอู้เป็นเด็กดื้อรั้นไม่ฟังความ หลังจากที่ตายลงแล้วก็ได้กลับชาติมาเกิดเป็นสัตว์ปีศาจจอมโง่เขลาตัวนี้แหละครับ ก็ผ่านพ้นไปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับกับตำนานสัตว์ปีศาจจีนสำหรับในคลิปหน้าจะเป็นสัตว์ปีศาจตนใดก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม